บิ๊กเนโพสต์หลังเกมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอุ่นเฉือนราชบุรีมิตรผล เอฟซี สามต่อสอง สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดชื่นชมแฟนฟุตบอลให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในเกมอุ่นเครื่องนัดที่เอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟซี สามต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังติงฟอร์มการเล่นต้องดุดันกว่านี้โดยเร่งปรับทีมแก้ไขส่วนที่ขาดหายให้ทันแมตช์รีสตาร์ทในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ เกมดังกล่าวปราสาทสายฟ้าเอาชนะไปได้ สามต่อสอง โดยได้ประตูจากสุภโชคสารชาติอภิวัฒน์งัวลำหินและสุภชัยใจเด็ด โดยนัดนี้บรรดาผู้เล่นต่างชาติเซตใหม่ได้ลงสนามกันอย่างครบครันอย่างไรก็ตามท่านประธานสโมสรได้ออกมาโพสต์หลังเกมขอบคุณแฟนบอลกว่า สองพัน คนที่ให้ความร่วมมือมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดีแต่ติงฟอร์มการเล่นของลูกทีมผ่านแฟนเพจลุงเนวินว่า เมื่อวานนี้ที่น่าพอใจคือแฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดให้ความร่วมมือดีมากกับการปฏิบัติตามมาตรฐานสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมที่ยังไม่น่าพอใจต้องปรับปรุงพัฒนากันอีกเยอะก็คือฟอร์มของทีมรูปแบบการเล่นของทีมที่จะต้องเร่งกลับสู่มาตรฐานบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดให้เร็วที่สุดให้ทันกับเวลาที่มีอยู่และให้แฟนบอลบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดพอใจสมกับคำที่รอคอยชมและส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันมาตลอดบุรีรัมย์ต้องทำได้เนวินโพสต์ผ่านแฟนเพจลุงเนวิน สำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดมีโปรแกรมบุกไปเยือนบีจีปทุมยูไนเต็ดในเกมนัดที่ห้าวันที่ สิบสาม กันยายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา